ถ่ายรูปคาเฟ่ร้านนี้ลงโซเชียล หลอกเพื่อนๆว่าอยู่ฝรั่งเศสได้เลยนะครับ
ตรงนี้ทำเพื่อถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะ ทำอะไรกันนะ
โดยเฉพาะมุมนี้ถ้าเกิดคนเยอะคือต้องต่อคิวยาวกันเลยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ
วันนี้พาแม่มาที่ร้าน La Loubere Cafe and Restaurant เมืองอยุธยาครับ
อันนี้ของแม่ไม่รู้จะใส่น้ำเชื่อมเท่าไหร่
ร้านนี้สวยงามน่านั่งกาแฟอร่อย มีมุมมากมายที่เป็นกลิ่นอายของยุโรป บรรยากาศที่นี่ตัดกับเมืองเก่าสุดขลัง ดินแดนมรดกโลกยูเนสโกครับ ลาลูแบร์มาจากชื่อซีมงเดอลาลูแบร์ราชทูตจากประเทศฝรั่งเศส ที่มาเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศไทย ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นบุคคลที่จดบันทึกประวัติศาสตร์ เป็นลายลักษณ์อักษรสมัยกรุงศรีอยุธยา ใครที่นึกไม่ออกลองย้อนกลับไปดูละครบุพเพสันนิวาสได้นะครับ ที่นี่ใกล้กรุงเทพมากๆ ขับเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็ถึงแล้ว ร้านอยู่บนถนนอู่ทอง ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ผู้ที่ใช้วีลแชร์มาได้เลยนะครับ ร้านไม่มีทางลาด แต่น้องๆที่ร้านก็จะช่วยยกรถเข็นขึ้นสเต็ปเล็กๆ ตรงทางเข้าของร้าน คราวหน้าผมจะพาคุณแม่ไปถ่ายรูปที่คาเฟ่เก๋ๆที่ไหนอีก ตามคุณแม่ผมมาได้เลยนะครับ